แนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกีตาร์ราคาถูกๆนะครับเอาเป็นว่าต่ำกว่า 3,500 แล้วกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่เจอกันอยู่บ้างก็คือปัญหาลูกบิดแตกนะครับ แตกบ้างเฟืองเสียหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ วิธีดูแลระมัดระวังนะครับหนึ่งก็คือพยายาม อย่าให้ลูกบิดฝืดนะครับถ้าหมุนแล้วรู้สึกมันฝืดมันแข็งเนี่ยก็หาน้ำมันหล่อลื่นนะครับจะเป็นโซแนกก็ได้นะครับฉีดหรือจะเป็นพวกน้ำมันจักรอะไรพวกนี้นะครับที่มันหล่อลื่นได้นะครับ ก็หยอดแต้มๆลงไปสักหน่อยนะครับ เพิ่มความหล่อลื่น นะครับ ก็จะลดโอกาสของการแตกหักของพวกวัสดุพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าราคาถูกนะวัสดุมันก็ไม่ค่อยจะ ดีมากอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าพวกแพงๆก็อาจจะดีหน่อย นะครับ ก็ชโลมมันไปบ้างนะครับ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งในการหมุนนะครับ เราต้องโฟกัสในการจับนะครับ จับตรงกลางนะครับ จับกลางๆแล้วบีบแน่นๆนะครับถ้าเราไปจับปลายๆนะครับ จับปลายอย่างเงี้ยครับ แล้วบิดเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกจะสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจับตรงกลางครับจับแน่นๆจับไม่แน่นเลยนะครับแล้วหมุน นะครับ จะช่วยลดโอกาสแตกของฝาลูกบิดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจับปลายตรงนี้มีโอกาสแตกสูงนะครับแล้วก็ระวังอย่าไป หมุนตึงเกินระดับเสียงนะครับ บางคนตั้งสายไม่เป็นนะฮะก็หมุนตึงเกินระดับเสียงนะครับ ก็อีกเพิ่มโอกาสให้มันชำรุดได้ไปอีกนะครับ สำหรับของใครที่ลูกบิดพังไปแล้วนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็มีแบบแยกตัวอย่างนี้นะครับ แยกตัวเดี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราไปซื้อนะครับ ดูว่าลูกบิดเนี่ยเป็นแถวล่างหรือแถวบนนะครับ มันจะคนละฝั่งกันนะครับ มันจะใส่แทนกันไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแถวอย่างนี้หรือแบบแยกตัวเดี่ยวๆนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ดูตัวอย่างให้ดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบตัวตันอย่างนี้นะครับ กับแบบที่เป็นฝาครอบอันนี้จะมีฝาครอบนะครับเดี๋ยวหาตัวอย่างก่อน นี่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบเป็นน็อต2ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อลูกบิดนะครับ ดูเส้นให้ดีว่าอยู่เส้นไหนนะครับ มันจะมีฝั่งบนฝั่งล่าง2แบบเท่านั้นครับ แล้วก็เป็นแบบฝาครอบอย่างนี้นะครับ ราคาจะถูกกว่าหน่อย กับแบบตัวตันอย่างนี้นะครับ ราคาก็แพงกว่านิดนึงนะครับ ก็ตัวประมาณ 50 บาทบวกลบนะครับต่อตัวนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วแต่เกรดแล้วแต่ วัสดุความคงทนนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ดีกว่าของเดิมสักหน่อยจะดีกว่านะครับ